โอเค มาต่อกันเลยนะครับผม วันนี้เพื่อนผมมันไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมก็เลยให้ของไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมตอนนี้ผมไลฟ์ไม่ได้นะครับ ช่องจะบินนะครับ ในอะไรวะ ใน TikTok นะผมต้องรอนะครับ ผมแจกเพื่อนเลยแล้วกันนะครับผม ผมแจกให้คนไหนดี คนนี้เหรอ จะให้ดีไหมนะ อ่ะ เอ่ม ให้ก็ได้อะ ไม่เป็นเพื่อนครับ ไม่เป็นเพื่อน ไม่เป็นครับ ผมมีเยอะแล้ว ผมไม่เป็นครับ ไม่เอา ไม่เอา อ่า ให้น้องคนนี้ ให้น้องคนนี้ เอ้ย อันนี้ไม่ให้ ไม่ให้เลย ไม่ให้เลย เดี๋ยวไปเอาของในสวนให้ก่อน เอาอะไรให้ดี ของติดนะเนี่ย อู้ ต้นนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะ แต่ก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ผมรอนานอีกสองพอสมควรน่ะ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ผมปลูกที่อื่นมันใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมหาของให้ก่อนนะครับ ผมแจก เอ้ย ติด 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 เอ้ย เออ มันใหญ่เหรอ ไม่ เอานี้ขายเท่าไหร่วะ ให้หมดอ่ะ อ่ะ อ่ะ ให้น้องคนนี้นะครับ ผมให้เลยนะครับ ผมพูดจริงนะครับ ให้จริงๆนะครับ ครับ ครับ อ่ะ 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 โอเค แจก ผมแจก ผมแจก เอ้ย ไปดูที่บัวรดน้ำก่อน เออ เมื่อกี้เพิ่งขายนะ ผมซื้อไปแล้วนะ ติดอยู่ในสวนนะครับผม อุ้ย นี่โคตรใหญ่นะ ผมใช้สปริงเกอร์อะไรสักอย่างอะ ปิดก่อน ผมจะยังไม่ขายนะครับ เออ ลืม ลืมซื้อบัวรดน้ำเลย สปริงเกอร์เมื่อไหร่จะขาย ผมรอมันเป็นชาติแล้วยังไม่ซื้อเลย พอดีรวยอะครับผม ราชวา ผมซื้อได้หมดแต่หัวใจซื้อไปทำไมก็ไม่รู้ อ่าฮะ เรียนแบบตัวจริง นะครับ เออ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแจกอะไรอีกดีว่า สุ่มๆนะครับ สุ่มๆ สุ่มๆนะครับ อ่ะ เอานี้ให้ละกันนะครับ อยู่ไหนวะ นี่นี่นี่ อันนี้ อันนี้ คืออะไรวะ โอ้ไม่รู้นะ ผมให้เลยสองอันนะครับ ผมจะปิดคลิปนะครับ ถ่าย ถ่ายสองนาทีพอนะครับ เขาไปไหนอะ เขาไม่อยู่ผมก็แจกให้น้องคนนั้นละกันนะครับ เขา เขาไปไหนไม่รู้นะครับ ผมให้น้องคนนั้นละกันครับ อยู่ไหม อยู่ไหม เอาน้องเขาอยู่ไหมนี่ ผมมองน้องเขาไม่เห็นเลยนะ น้องอยู่ไหนอะ ใครมาช้าก็ไม่แจกนะครับ นี่ไงน้องน้องน้องเขามาแล้วนะ ผมให้เลยนะผม อ้าวอ้าวอ้าวจะรีบไปไหนครับ น้องเขาไปไหนอะ อ๋อนี่ ยังไม่หมดครับพี่น้อง เอาน้อง น้องจะหนีพี่ทำไมอ่ะ เอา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  อ่ะ เอานี้ด้วยอ่ะมะพร้าวมา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แป๊บนึง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ